โอเค สวัสดีครับ มาช่วงเย็น เอ่อ เนื่องจากที่จั่วหัวไว้ว่า คลิปห้านี้เราจะมาเล่าเรื่องวิกฤตที่เจอกัน เมื่อช่วงบ่าย หลังจากที่ลงจากภูผาใหญ่มา ถ้าคลิปนี้โพสต์แล้วแสดงว่าผมน่าจะเจอ Wi-Fi แล้วล่ะ เพราะว่า สามจี ผมก็จะหมดแล้วเนาะ อัพคลิปตลอดเลย อ่ะ เล่าเลยแล้วกันเนาะ เรื่องมีอยู่ว่าตอนที่อยู่บนภูผาใหญ่ แล้วขาลงมาเนี่ย ผมเปลี่ยนเส้นทาง ตอนแรกว่าจะกลับไป เชียงคานซ้ำ แล้วก็ตอนเช้าค่อยออกไปด่านซ้าย ก็เปลี่ยนมาจะไปภูป่าเปาะ จะมาดูฟูจิเมืองเลย พอดีว่าคนพื้นที่เขาก็แนะนำที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดเลย ผมก็เฮ้ยที่นี่ลอง search ใน Google แล้วรูปก็เฮ้ยน่าสนใจทางขึ้นก็ดู adventure ดี น่าจะสนุกดีเนาะ แล้วเราก็ กะว่าตั้งใจจะมาภูผาใหญ่อยู่แล้ว และเส้นทางก็มันมีเส้นตัดเป็นทางลัด ซึ่งมันก็ตัดได้จริงๆแหละ แต่ทีเนี้ยขับหลงทางครับ เพราะว่าช่วงที่ อยู่ในเส้นทางหลวง สองหนึ่งเก้าห้า ลอง search ใน Google ดู ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เจ้าจะไป search แผนที่ที่ไหนล่ะ ทีนี้ ก็เปิดดูคร่าวๆว่าน่าจะประมาณตรงนั้นตรงนี้มั้ง แล้วเส้นที่มันตัดมันเป็นบายพาสตัดใหม่ เลขถนนมันก็มันยังไม่อัปเดตกับในแผนที่ Google เลยหาก็ไม่เจอครับ รู้สึกตัวอีกทีนึง เกือบไปสุดเขตแดนสยามอีกฝั่งหนึ่งไงก็ไม่รู้ รู้สึกว่าไปไกลมาก อ้อม รวมๆวันนี้ขับอ้อมไปประมาณ แปดสิบกว่าโล <laughs> อ้อมรอบแรก ไปโผล่อำเภอท่าลี่ ก็อ่ะโอเค เริ่มตั้งหลักได้ เริ่ม เริ่มมีมีอำเภอที่เหมือนเกือบจะใหญ่ละ ก็เริ่มมีคลื่นโทรศัพท์ ก็ลองหาพื้นให้ลองเปิดดูแผนที่ โห มาหลงมาไกลเว้ยเฮ้ย พอตอนแรกไปหลงรอบแรกก่อนจะเข้าท่าลี่เนี่ย ไปหลงอยู่ตรง เหมือนกับเป็นสี่แยกใหญ่ๆ ถนนยังสร้างไม่ค่อยเสร็จด้วย แล้วก็มีด่านตชด เอาแล้วไง มาไกลมาก พอหลุดมาที่ท่าลี่กลับมาก่อน มาที่ท่าลี่ปุ๊บ ทีนี้ เราจะกลับ จะ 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 จะออกไปถนนเมไอ้สองศูนย์หนึ่งยังไงล่ะ ลอง search ๆดูก็ โอ้โห สรุปว่าเราเข้ามาไกลมาก เราเลยต้องขับออกไป อีกเส้นทางหนึ่งไม่ได้ซ้ำย้อนไม่ได้ย้อนกลับ แต่ว่ามันก็ไกลพอสมควร ทีนี้พอออกไปได้ปุ๊บ พอจะออกมาถึงเส้น สองศูนย์หนึ่ง ตรงอำเภอเมือง มันก็สี่โมงเข้าไปแล้ว หลงอยู่ในนั้นตั้งแต่ไป ออกจากภูผาใหญ่ไปหนึ่งเนาะ สอง สาม สี่ สามชั่วโมงอ่ะ หลงอยู่ในนั้นอ่ะ ออกไม่ได้ ทีนี้พออยู่ สองศูนย์หนึ่งแล้ว ตัวอำเภอเมือง อำเภอเมืองเลย ก็ จะมาภูป่าเปาะ ก็ลอง search แผนที่ดู เอาอีกแล้ว ไม่เข็ดกับ Google ทีนี้มันมีสองเส้นทางก็คือวิ่ง สองศูนย์หนึ่ง มาแล้วก็ไปเข้าด้านหน้า กับอีกเส้นทางหนึ่งมันมาระหว่างทางปุ๊บแล้วให้เข้าเส้น สองสองห้าศูนย์ แล้วมันเขียนว่าเร็วกว่า นั่นไง เร็วกว่า จัดเลย เข้าไปแรกๆก็ดีอยู่หรอก ถนนหลวงปกติมีฟงมีไฟทางลาดยาง ตีเส้นสวยงาม ขับไปสักพักหนึ่ง เริ่มเป็นชนบท เอ้ยไม่เป็นไร เมื่อกี้เรามาเราชินอย่างนี้แล้ว ขับไปดีๆ เดี๋ยวเจอชุมชน เดี๋ยวจะค่อยๆแคบ เดี๋ยวก็จะใหญ่ใหม่ ถนนกว้างเหมือนเดิม ขับไปขับมาเริ่มเข้าป่าเข้าเขา มีต้นหญ้าขึ้นกลางถนนด้วยอะ แล้วก็มีอุทยานที่แบบไม่มีคน ไม่มีทหารอยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่เลย เป็นอุทยานร้าง เจอวัดร้างด้วย คือไม่กล้าจอดถ่ายรูปอะไรให้ดูเลย แล้วแบตตอนนั้นก็จะหมด power bank ก็อยู่ในกระเป๋า นั้นจอดอยู่ทีนึง จะดูเจอหมาภูเขาวิ่งไล่อีก เออ จนขับ ก็เลยเอาวะ ไหนๆก็เข้ามาลึกแล้ว Google ยังบอกว่าไปได้ ดีนะยังมีคลื่น มันบอกไปได้ เอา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  ไปก็ไป ขับไปเรื่อยๆ ไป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 ถึงปุ๊บ เจออุทยานอยู่ซ้ายมือ เฮ้ย มีอุทยาน มีทหารอยู่ ได้ละ แต่เดชะบุญ Google อ่ะ ให้เลี้ยวเข้าอุทยาน แต่เราออกขวา ไปไหนก็ไม่รู้ เลยอีกแล้ว ลำบากอย่างหนึ่งคือถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันไม่มีที่ ไม่ได้ซื้อที่ติดโทรศัพท์เนอะ แล้วแบตถ้าเปิดไปด้วยก็คงไม่ไหวอ่ะ ทีนี้พอไปถึงหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้แหละ ซึ่งมีชุมชนอย่างนี้อยู่ในที่นี้ด้วยเหรอ พี่เข้าทางไหนอ่ะ ทางเข้าพี่น่ากลัวมาก ประมาณว่าถ้ามากันสองคนใครไม่รู้สมมติเป็นคนอื่น แล้วมากับแฟนมีเลิกกันอ่ะ เพราะมันน่ากลัวจริงๆ ไม่กล้าแบบถ่ายรูปเลย เสียดายจริงๆ จะได้มีภาพให้ชมกัน ทีนี้พอไปถึงตรงชุมชนหมู่บ้านที่ว่าเฮ้ยอะไรคนที่นู่นเขาคงจะแตกตื่นอ่ะไอ้นี่มาจากไหน เขาก็ดูแบบไม่ค่อยไว้ใจเรา เราก็เฮ้ยเราก็ไม่ไว้ใจเขาเหมือนกัน ก็เลยตีรถกลับทางเก่า ทีนี้สักพักหนึ่งพอเริ่มมีที่ที่พอจะจอดได้มีคลื่นสัญญาณลองเปิดดู มันให้เลี้ยวเข้าอุทยานเมื่อกี้นี่หว่า อ่ะเราก็เข้าอุทยานไปปุ๊บเจอทหาร เขาก็มาถามเออเป็นไง อ๋อพอดีผมว่าผมหลงทางครับ ผมจะไปภูป่าป่าเปาะ อุ้ย นู่นเลยกลับทางเก่าเลย ทางนี้ไปไม่ได้ อุ้ย แล้วไงต่อครับนะ เนี่ยนะลงไปปุ๊บเจอชุมชนนะ แล้วจะเจอโรงเรียนเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมสี่แยกเมื่อกี้อ๋อครับครับครับ อ่าเลี้ยวขวาปุ๊บนะ ตรงไปเลย ตรงไปเลย จะเจอโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนบ้านปวนผุ เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งเจอ เดี๋ยวก็เจอ สิบกว่าโลเอง สิบกว่าโล เอานะขี่ขึ้นมานี่ก็ยี่สิบกิโลแล้ว ลงไปครึ่งทางแล้วเลี้ยวก็น่าจะโอเคอยู่ ก็ขับลงไปขับไป ตอนนั้นประมาณห้าโมงแล้ว มันจะมืดนะที่นี่มืดเร็วมากเลยอะประมาณ เกือบเกือบหกโมงก็เริ่มพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว แล้วไงที่ผงที่พักก็ยังไม่หา แล้ว เส้นทาง ไปได้จริงปะเนี่ย แล้วก็ขับลงมาปุ๊บมาถึงแยกที่ พี่ทหารก็บอกให้เลี้ยวขวา เราก็ลองเลี้ยวมาแป๊บหนึ่งก่อน เริ่มเอะใจ เฮ้ย ทำไมข้างหน้ามัน มันเริ่มจะเป็นถนนแบบป่าๆอีกแล้วเว้ย ลองเปิดแผนที่ดูแบตก็จะหมดแล้ว แสงเสริงก็ไม่มี ชาวบ้านก็เริ่มมุงแล้ว นี่เป็นอะไรอีกเนี่ย เปิดเปิดลองไถๆดูให้ไกลไว้ไกลไกลไกล ตอนนั้นรีบๆดูดูแบบคร่าวๆ กลับทางเก่าก็ได้ จนณตอนนี้ก็ มาอยู่อำเภอ หนองหิน จังหวัดเลย อีกประมาณสิบเก้าโลก็จะถึงภูป่าเปาะที่ตั้งใจไว้ ก็มีเวลามานั่ง นั่งดูแผนที่ใหม่อีกรอบหนึ่ง ยังไม่เข็ด สรุปว่าถ้าตามขับตามที่น้าทหารบอก ถึงไปนานแล้ว แต่เราก็ดันกลัว กลัวนู่นกลัวนี่ แต่ก็เอาเป็นว่าวันนี้ ก็เดินทางถึงที่พักอย่างปลอดภัยนะครับ ที่พักก็ น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆว่าจะไม่พูดซะหน่อย แต่คิดว่าคืนนี้ก็คงหลับสบายเพราะว่าเหนื่อยมากเลยครับ ขี่เล่นไปเกือบร้อยโล โอเคครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงก็ ติดตามต่อพรุ่งนี้ภู ป่าเปาะ ภูจิเมืองเลย คุณหมิง มีคุณหมิงด้วยอ่ะเขาบอกมีคุณหมิงข้างในด้วย เดี๋ยวลองไปดูกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวลงรูปให้ดู ขอบคุณครับ